จะมาลากเลยหรือเปล่า เขาเสียบไม้ไว้นะตรงเนี้ย อ้าวเย้ โอ้เรียบร้อย ครับอันนี้ก็จะวิน โซ่ เหมือนเดิม แต่ผูกไว้กับต้นไม้ครับ ข้อสำคัญก็คือระวังหัวจุกแค่นั้นแหละ เดี๋ยวหัวจุกขาดนี้ยุ่งเลยครับ อ่ะ เริ่มแล้วครับ ขึ้นไหมคันนี้ขึ้นแล้วนะแต่ว่าจมอีกครับ ไปแล้วไปแล้ว เกียร์หนึ่งครับ เกียร์หนึ่ง เอ้ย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 โอ้ผิดข้างเว้ย อ้าวมันได้แล้วด้วยนี่ พ้นแล้ว ได้แล้วครับ โอ้ก็จะได้แต่ละคันครับ <laughs> อันนี้คันหนึ่ง อันนี้คันหนึ่ง จะไปทางไหนครับ ได้แล้วไป โอ้ ไปแล้วอ่ะ ได้แล้วครับหนึ่งคันครับ ไปไหนอีกไปไหนอีกเดี๋ยวไปจมอีกนะ เอาละครับมาแล้วจะมาลากเลยหรือเปล่า เขาเสียบไม้ไว้นะตรงเนี้ย อ้าวเย้ โอ้เรียบร้อย เอาอีกแล้ว ทีนี้จะไปยังไงทีเนี้ย เอาคันนี้แหละ <laughs> เอาคันนี้ได้แล้วเอาคันนี้มา ไม่มีที่ไปแล้วมันเละไปหมดแล้ว
โอ้ขึ้นสามรอบแล้วคันนี้
อันนี้ขึ้นได้กี่รอบแล้วนี่
สามรอบแล้วคันนี้
สามรอบ จมสามรอบ
อ้าวมาเต้นตรงนี้
อ้าวมีหลักแล้วตรงนี้
เอากลับตัวเลย
มาดึงตัวนี้
ปืนลิงจุ เอาเดี๋ยวเราไปต่อ
ตัวนี้จะเป็นหลักให้กับยันมาครับ <laughs> ยันมาวินขึ้นมาก็ไม่รู้จะไปทางไหน